สวัสดีค่ะนักเรียนสำหรับชั่วโมงแรกนะคะของการเรียนวิชาประวัติศาสตร์ในชั่วโมงนี้ คุณครูจะพานักเรียนนะคะมารู้จักกับการสืบค้นความเป็นมาของท้องถิ่น โดยการตั้งคำถามประเด็นคำถามที่เกี่ยวข้องกับความเป็นมาของท้องถิ่นกันค่ะ สำหรับหน่วยการเรียนรู้ที่1นะคะความเป็นมาของท้องถิ่นวันนี้นะคะคุณครูก็จะมาอธิบายเกี่ยวกับการสืบค้นความเป็นมาของท้องถิ่นรวมไปถึงวิธีการนะคะในการสืบค้นความเป็นมาของท้องถิ่นนะคะว่าเราสามารถสืบค้นโดยใช้วิธีการอะไรนะคะและมีขั้นตอนอย่างไรและสุดท้ายนะคะคุณครูได้นำตัวอย่างนะคะแบบฝึกหัดนะคะมาให้พวกเราได้ดูเป็นตัวอย่างนะคะก่อนที่พวกเราจะไปทำในแบบฝึกหัด ท้ายชั่วโมงค่ะ ค่ะหัวข้อที่1นะคะการสืบค้นความเป็นมาของท้องถิ่นค่ะก่อนอื่นนะคะคุณครูอยากให้พวกเราได้เข้าใจเกี่ยวกับคำว่าท้องถิ่นก่อนนะคะท้องถิ่นนะคะหมายถึงชุมชนนะคะหลายๆชุมชนนะคะอาศัยอยู่ร่วมกันซึ่งก็จะมีสภาพแวดล้อมทางธรรมชาตินะคะที่คล้ายคลึงกันทำให้มีลักษณะทางสังคมและก็วัฒนธรรมร่วมกันนะคะไม่ว่าจะเป็นประเพณีท้องถิ่นนะคะภาษาถิ่นรวมไปถึงภูมิปัญญาท้องถิ่นซึ่งการสืบค้นความเป็นมาของท้องถิ่นนะคะก็จะทำให้ทราบถึงข้อมูลนะคะที่เกี่ยวข้องกับท้องถิ่น ทำให้พวกเราเกิดความเข้าใจไม่ว่าจะเป็นประวัติความเป็นมาของท้องถิ่นนะคะมากยิ่งขึ้นค่ะ สำหรับวิธีการนะคะในการสืบค้นความเป็นมาของท้องถิ่นนะคะก็จะมีด้วยกันทั้งหมด5ขั้นตอนด้วยกันค่ะขั้นตอนที่1นะคะ จะเป็นการสำรวจท้องถิ่นของตนเอง ขั้นตอนที่2ศึกษาหนังสือและเอกสารต่างๆของท้องถิ่น ขั้นตอนที่3การสอบถามและการแลกเปลี่ยนความรู้ ขั้นตอนที่4การบันทึกและการเรียบเรียง และขั้นตอนที่5ค่ะการนำเสนอข้อมูลทีนี้ในแต่ละขั้นตอนจะมีวิธีการ หรือว่าขั้นตอนในการสืบค้นยังไงนักเรียนไปฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ ค่ะทีนี้เรามาดูในขั้นตอนที่1นะคะสำรวจท้องถิ่นของตนเองนะคะแต่ละท้องถิ่นนะคะก็จะมีสถานที่สำคัญมีสิ่งของสำคัญรวมไปถึงบุคคลที่มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องราวในท้องถิ่น ซึ่งในหัวข้อที่1นี้นะคะจะเป็นการ กำหนดหัวข้อเรื่องที่เราจะศึกษานะคะว่าเราต้องการที่จะศึกษาความเป็นมาเกี่ยวกับเรื่องอะไร เพราะฉะนั้นนักเรียนอาจจะต้องอาศัยจากบุคคลที่มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องราวในท้องถิ่น หรือถ้าหากว่ามีความสนใจเกี่ยวกับสถานที่ หรือว่าสิ่งสำคัญไม่ว่าจะเป็นโบราณสถานโบราณวัตถุในท้องถิ่นของตนเองนะคะ เพราะฉะนั้นขั้นตอนแรกนะคะ นักเรียนจะต้องทำการสำรวจก่อน จากนั้นนักเรียนก็นำมากำหนดเป็นหัวข้อที่จะศึกษาค่ะ ขั้นตอนที่2นะคะ การศึกษาหนังสือและเอกสารต่างๆของท้องถิ่นนะคะ จากที่คุณครูได้อธิบายไปนะคะว่าในขั้นตอนที่1นะคะ เราได้มีการสำรวจท้องถิ่น และก็ได้กำหนดหัวข้อที่เราสนใจจะศึกษา จากนั้นเราก็ต้องมีการสืบค้นนะคะ ข้อมูลและก็หลักฐานนะคะ ซึ่งเราก็สามารถสืบค้นได้จากห้องสมุด ศูนย์วัฒนธรรมนะคะ รวมทั้งเอกสารเผยแพร่ความรู้ของหน่วยงานราชการต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ศูนย์ส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดนะคะ องค์การบริหารส่วนจังหวัด เทศบาลนะคะ ซึ่งหน่วยงานราชการเหล่านี้นะคะ ก็จะมีข้อมูลพื้นฐานนะคะ ที่เกี่ยวกับท้องถิ่นนั้นๆอยู่แล้วนะคะ แหล่งรวบรวมหนังสือและเอกสารเหล่านี้นะคะ จะมี หลากหลายประเภทนะคะก็ทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อให้เราได้มาซึ่งข้อมูลนะคะ ที่เราต้องการจะศึกษาค่ะ มาดูต่อกันในขั้นตอนที่3ค่ะ ขั้นตอนที่3นะคะ การสอบถามและการแลกเปลี่ยนความรู้ค่ะ นักเรียนนะคะ สามารถสอบถามเกี่ยวกับความเป็นมาของท้องถิ่นได้จากบุคคลที่อยู่ใกล้ตัวของนักเรียนเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคุณครู พ่อ แม่ หรือแม้กระทั่งญาติผู้ใหญ่นะคะ การแลกเปลี่ยนความรู้นะคะ เป็นวิธีการตรวจสอบความรู้ที่ได้รับนะคะ ในแต่ละแหล่งว่ามีความถูกต้องชัดเจนหรือไม่นะคะ นักเรียนอาจจะแลกเปลี่ยนข้อมูลกับเพื่อนๆ โดยการเล่าสู่กันฟัง หรือนำคำถามเดียวกันสอบถามจากผู้รู้หลายๆคนนะคะ ความคิดเห็นที่หลากหลายจะช่วยให้นักเรียนได้มีความรู้กว้างขวางยิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังจะช่วยให้นักเรียนได้ฝึกการคิดวิเคราะห์ ฝึกฝนการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้เป็นอย่างดีค่ะ ในขั้นตอนที่4นะคะ การบันทึกและการเรียบเรียงนะคะ เป็นการบันทึกความรู้นะคะ ที่ได้รับสรุปเป็นข้อเท็จจริงนะคะ จากนั้นนะคะ นักเรียนก็นำมาเรียบเรียงนะคะ เป็นเรื่องราวที่ ชัดเจนนะคะ โดยนักเรียนจะต้องตระหนักว่าจะต้องเขียนด้วยความเป็นกลางนะคะ ปราศจากอคติค่ะ และขั้นตอนสุดท้ายค่ะ ขั้นตอนที่ 5 นะคะ การนำเสนอข้อมูลค่ะ การนำเสนอข้อมูลเป็นการนำข้อมูลที่นักเรียนได้ไปศึกษารวบรวมมานะคะ จากนั้นก็ได้นำมาเรียบเรียงเรียบร้อยแล้ว นักเรียนจะต้องมีการเผยแพร่ข้อมูลที่นักเรียนได้ศึกษานะคะ ไม่ว่าจะเป็นการนำมาจัดเรียงข้อมูลตามลำดับเหตุการณ์ ตามลำดับเวลานะคะ จากนั้นนักเรียนก็นำเสนอไม่ว่าจะเป็นการเล่าเรื่องนะคะ การจัดป้ายนิเทศ หรือการเขียนรายงานนะคะ อย่างเช่นตอนนี้ที่คุณครูกำลัง นำเสนอนะคะ เพราะฉะนั้นแบบนี้ก็ถือว่าเป็นการนำเสนอข้อมูลเช่นเดียวกันนะคะ ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ จากที่คุณครูได้อธิบายเกี่ยวกับการสืบค้นความเป็นมาของท้องถิ่นนะคะ รวมไปถึงวิธีการในการสืบค้นความเป็นมาของท้องถิ่น ซึ่งก็จะมีด้วยกัน 5 ขั้นตอนด้วยกันนะคะ ทีนี้ก่อนที่พวกเราจะไปทำแบบฝึกหัด คุณครูได้นำตัวอย่างแบบฝึกหัดนะคะ เกี่ยวกับการบันทึกการสืบค้นความเป็นมาของท้องถิ่นนะคะ เดี๋ยวมาดูไปพร้อมๆกันนะคะ ข้อที่ 1 ค่ะ ท้องถิ่นที่ฉันอาศัยอยู่นะคะ ตัวนี้ในตัวอย่างนะเขาก็ตอบว่าอำเภอกันทรลักษณ์นะคะ จังหวัดศรีสะเกษค่ะ หัวข้อที่ฉันสนใจจะศึกษานั่นก็คือในท้องถิ่นนี้เนี่ยนักเรียนต้องการจะศึกษาอะไรนะคะ ชุมชนของฉันมีประวัติความเป็นมาอย่างไร จากนั้นขั้นตอนที่ 3 ค่ะ หลักฐานที่ใช้ในการสืบค้นนะคะ ก็คือนักเรียนสามารถที่จะสืบค้นข้อมูลหลักฐานจากแหล่งไหนบ้าง นักเรียนก็ตอบลงไปนะคะ อย่างในตัวอย่างก็จะเป็นการสืบค้นจากแหล่งโบราณสถาน โบราณวัตถุในท้องถิ่นนะคะ รวมไปถึงพิพิธภัณฑ์ คำบอกเล่าของคนในท้องถิ่น และหนังสือเกี่ยวกับความเป็นมาของท้องถิ่นค่ะ ขั้นตอนที่ 4 นะคะ ก็จะเป็นการตรวจสอบข้อมูลนะคะ การตรวจสอบข้อมูลจากแหล่งข้อมูลที่ได้รวบรวมไว้นะคะ ว่ามีความน่าเชื่อถือ มีข้อมูลตรงตามเรื่องที่เราต้องการจะสืบค้นหรือไม่ และมีความถูกต้องของข้อมูลมากน้อยเพียงใดค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายค่ะ วิธีการนำเสนอข้อมูลนะคะ ก็มีวิธีการที่หลากหลายมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการนำเสนอโดยการเล่าเรื่องนะคะ หรือว่าการจัดป้ายนิเทศนะคะ รวมไปถึงการ ทำเป็นรูปเล่มรายงานก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ แต่ข้อมูลที่นำเสนอนะคะ จะต้องตรงตามความจริงนะคะ ปราศจากอคตินะคะ และไม่ใช้ความรู้สึกของตนเองนะคะ ค่ะสำหรับการสืบค้นความเป็นมาของท้องถิ่นนะคะ ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 1 ในรายวิชาประวัติศาสตร์ในชั่วโมงนี้นะคะ คุณครูก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ฝากนักเรียนนะคะ กลับไปทบทวนทั้งในหนังสือเรียน หรือว่าจะดูในวิดีโอที่คุณครูได้จัดทำไว้ให้นะคะ จากนั้นก็ทำแบบฝึกหัดนะคะ ให้เรียบร้อยนะคะ แล้วกลับมาพบกันในชั่วโมงหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ